สวัสดีครับ Sinkomkrit นะจ๊ะ วันนี้จะมาสอนการตัดต่อวิดีโอ ในมือถือนะครับว่า มันจะง่ายหรือยากนะ จะมาใช้เทคนิคการตัดต่อการใส่เพลงนิดหน่อยนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Sinkomkrit ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอของ iPhone แล้วนะ ผมบันทึกหน้าจอไว้ ให้ทุกคนเข้าไปที่ App Store นะ ทุกคนมีหมดแหละ App Store นะ แล้วก็ search คำว่า KineMaster เนี่ยครับ search คำว่า KineMaster นะ อันนี้เลย กดเข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลดไปเลย แต่ของผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะ โอเค สมมติเราดาวน์โหลดมาแล้วก็เข้าแอปเลย ของผมแอปอยู่นี่ ขวามือสุดเลย ตัว K กดเข้าไปปุ๊บ โอ้ย เจอคนหล่อ อันนี้เป็นคลิปเก่าผม ผมอัดไว้แล้วผมลืมเปิดไมค์ ผมมาอัดรอบสอง โอ้โห ผมก็ ผมลืมเปิดไมค์แล้วผมอัดหน้าจอ ผมก็ทำคลิปเสร็จแล้ว มาอัดรอบสอง <laughs> แต่ไม่เป็นไร เพื่อคุณผู้ชม กดเข้ามาในแอปแล้วใช่ไหมเพื่อนจะเจอหน้าตาอย่างนี้เลย มุมขวานี่คือเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำไว้นะ มาให้มาเลือกดูตรงที่มันเป็นรูปวงกลม ตรงกลางใหญ่ๆสุดเป็นรูปบวก เห็นไหม รูปบวกเลยนะ ใหญ่ๆกดเข้าไป มันจะมีคำว่าเลือกอัตราส่วนของโครงการ หนึ่ง สิบหกต่อเก้า เก้าต่อสิบหก หนึ่งจุดหนึ่ง ให้เราเลือกคำว่า สิบหกต่อเก้า เพราะว่าเราจะอัพลง YouTube มันต้องเป็น สิบหกต่อเก้า นะ ณ ปัจจุบันนี้ กด สิบหกต่อเก้า ปั๊บ เจอหน้านี้เลย เจอหน้านี้แล้วครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ มันไม่มีตอนนี้คือไม่ไม่มีวิดีโออะไรนะ ให้เพื่อนๆกดคำว่า Media Media เห็นไหม เป็นรูป Media เลย คำว่า Media อะไรภาษาไทยเลย Media ก็คือเราจะเอาวิดีโอเข้ามาใน ใน ใน ในที่เราจะตัด กดคำว่าทั้งหมด มาดูเลือกวิดีโอที่เราจะใช้ เป็น อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมถ่ายไว้แล้วนะ เป็นถ่ายแบบ เป็นวิดีโอเปิดตัวเลย นี่ผมจะใช้นี้ กดกลับไป เห็นไหม แล้วผม ลองเล่นดู เล่นมันจะเป็นรูป รูปตัวเล่นเห็นไหม มุม มุม มุมตรงคล้ายๆ เนี่ยมุมตรงนี้เลยเนี่ย บอกยังไงดี บอกถูกไหม มุมตรงเวลาที่มันวิ่งอ่ะ เนี่ย อยู่ตรงกลางๆเลย ขวามือสุด ตรงนี้นะ เอาลองเล่นดู
สวัสดีครับ Sinkomkrit นะจ๊ะวัน
สวัสดีครับ Sinkomkrit นะจ๊ะ รู้สึกว่าเสียงมันเบาไหม อ่า สมมติเสียงเบานะ เราก็มากด ตรงวิดีโอปุ๊บ คำว่า มิกเซอร์ เป็นรูปลำโพง เห็นไหม มิกเซอร์ กดเข้าไป ปรับเสียงอัตโนมัติ กดปรับเสียงอัตโนมัติปุ๊บ มันยังไม่ดังพอ แล้วก็กด เพิ่มเสียงขึ้น สองร้อย เลยเห็นไหม มันจะมีคำลดได้ เพิ่มได้ ลดได้เนาะ ผมจะเพิ่มไปที่ สองร้อย กดถูก ฟังกัน
สวัสดีครับ Sinkomkrit นะจ๊ะ
เห็นไหม เสียงจะดังมาก จะมาสอนการตัดสิ่งที่ผมไม่เอาออก เทคนิคของผมถ้าผมจะลองเล่นไปสักพักผมจะเล่นดูนะว่ามันจะผมจะพูดอะไรบ้างอ่าแล้วดู
สวัสดีครับ SinKomkrit นะจ๊ะ
เพื่อนๆจะสังเกตไหมมือผมไปกดกล้องแล้วกว่าผมจะพูดคำว่าสวัสดีครับ นั่นแหละผมจะตัดตรงนั้นออก เห็นไหมเอาใหม่นะ ประมาณนี้ ผมผมกดกล้องปุ๊บผมเอามือออกมาแล้วผมจะตัดตรงที่ผมกดกล้องออก กดไปตรงที่วิดีโอแล้วก็ไปกดที่ว่าตัดแยกเป็นรูปกรรไกรตัดแยก ตัดแยกปุ๊บ ไปคำ ที่ว่าแยกที่หัวอ่านนี่ แยกที่หัวอ่านมันจะบอกโดดๆเลยแยกที่หัวอ่านกดเข้าไปปุ๊บอ่ามันจะแบ่งสองวิดีโอแล้ว ให้เรากดวิดีโอที่เราไม่เอาออกกดเข้าไปปุ๊บ สังเกตมุมซ้ายมือสุดจะเป็นรูปถังขยะ กดลบทิ้งไปแล้วมาลองเล่นดู
สวัสดีครับ SinKomkrit นะจ๊ะ
เห็นไหม คลิปมันจะแบบ มันจะไม่มีจังหวะที่ผมกดปุ่มแล้วจะเป็นจังหวะแบบ ยาวไปเลยนะ
สวัสดีครับ SinKomkrit นะจ๊ะวันนี้จะมาสอนการตัดต่อวิดีโอ
สอนการตัดต่อวิดีโอเห็นไหม
ครับว่า มันจะง่ายหรือยากนะจะมาใช้เทคนิคการตัดต่อการใส่เพลงนิดหน่อยนะครับ แต่ใครชอบคลิปนี้
เห็นไหม การตัดต่อวิดีโอนิดหน่อยครับอยู่ดีๆผมก็พูดว่าใครชอบคลิปนี้ขึ้นมาคอยดูนะ
หน่อยนะครับแต่ใครชอบคลิปนี้ ก่อนจะไป
ผมพูดผิดผมจะตัดตรงนี้ทิ้งนะคอยดูนะ
หน่อยนะครับ แต่ใคร นิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยนะครับคำว่านิดหน่อยผมก็จะกดวิดีโอ กดรูปกรรไกรเหมือนเดิมแยกที่หัวอ่าน แล้วผมก็จะลองเล่นดูอีกรอบหนึ่ง
แต่ใครชอบคลิปนี้ ก่อน
เห็นไหมจังหวะผมส่ายหัวออกไปผมจะตัดตรงนั้นออกที่ผมพูดผิด กดวิดีโอ กด กรรไกรกดแยกที่หัวอ่านเหมือนเดิมไปกดวิดีโอที่เราจะออกกด ทิ้งเข้าไป มาลองเล่นดู
มาใช้เทคนิคการตัดต่อการใส่เพลงนิดหน่อยนะครับก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ SinKomkrit ด้วยนะครับ ไปไปดูกันนะครับ
ไปดูกันนะครับเห็นไหมไปไปดูกันนะครับผมก็จะตัด ทางขวาออกและไอ้ที่เราไม่ใช้กดวิดีโอ กดตัดแยก กดแยกที่หัวอ่านปั๊บ แยกที่หัวอ่านปุ๊บ กดที่วิดีโอที่เราไม่ใช้ปุ๊บ กดถังขยะซ้ายมือเหมือนเดิมปุ๊บอ่าคราวนี้เป็นจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วมาลองเล่นดู
สวัสดีครับ SinKomkrit นะจ๊ะวันนี้จะมาสอนการตัดต่อวิดีโอ ในมือถือนะครับว่า มันจะง่ายหรือยากนะจะมาใช้เทคนิคการตัดต่อการใส่เพลงนิดหน่อยนะครับก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ SinKomkrit ด้วยนะครับ ไปไปดูกันนะครับ
เห็นไหมโอเคก็ประมาณนี้ แล้วเราก็สมมติคนอยากใส่จบปุ๊บอยากใส่วิดีโอต่อ เรามีหลายวิดีโอเนาะอยากใส่วิดีโอต่อเข้ามาที่ media เหมือนเดิม media ปุ๊บคำว่าทั้งหมดเหมือนเดิม คราวนี้ก็เลือกวิดีโอที่เราจะเอาเลย ผมมีวิดีโอนี้ เป็นวิดีโอที่ ผมถ่ายออกกำลังกายอยู่หน้าบ้านนะ ดูนี่คือที่ผมเพิ่งเอามาเมื่อกี้ เพิ่มเสียงเหมือนเดิม มิกเซอร์ ปรับอัตโนมัติ เพิ่ม สองร้อย กดถูก นี่ ลองเล่นดู
ไปดูกันนะครับ สวัสดี ดูกันนะครับ สวัสดีครับ
ผมจะเอาคำว่าสวัสดีครับบอกเพราะผมสวัสดีครับไปแล้วนะ กดที่วิดีโอ กดกรรไกรแยกที่หัวอ่าน กดวิดีโอที่เราไม่เอา ซ้ายมือสุด ถังขยะลบทิ้งไป มาลองเล่นดู
ไปดูกันนะครับ นี่เป็นวิดีโอทดสอบ
เห็นไหม มาลองดูกัน
ไปดูกันนะครับ นี่เป็นวิดีโอทดสอบ เอ่อ สอนตัดต่อนะครับ นี่เราก็ ออกกำลังกายต่อ
ผมก็จะพูดไปเรื่อยนะ เป็นแบบถ่าย vlog พูดไปเรื่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สมมติคนที่ไม่เอ่อไม่เอาคลิปไหนหรือว่าไม่เอาจังหวะไหน แล้วก็กดที่วิดีโอแล้วก็ตัดออก ตัดออกนะ นั่นแหละ มันก็จะเป็นแค่เทคนิคเบื้องต้นในการ ตัดต่อวิดีโอง่ายๆ อ่ะ มันจะมาลองสองใส่เพลงสักนิดนึง อยากให้มันมีเพลงหน่อย อ่ะ กดที่คำว่าเพลง เพื่อนๆเข้ามาจะไม่มีเพลงนะ แต่ผมโหลดไปแล้ว ให้เพื่อนๆไปกดที่ร้านค้า มุมขวามือสุดจะเป็นรูปร้านค้าใช่ไหม เป็นรูปบ้านร้านค้านะ ปึ๊บ มาเลือกที่เพลง มาเลือกที่มิวสิก อ่า ดู มีหลายเพลงมากเลย ให้เราเลือกใช้งานนะครับ สมมติผมจะเอาเพลงนี้ กดดาวน์โหลด ปึ๊บ ติดตั้งเรียบร้อย iPhone มันจะ มันจะทำงานได้เร็วมากนะ สมมติเราโหลดมาแล้วปุ๊บ กดที่เพลงเหมือนเดิม มากดที่คลัง คลังเพลง นี่คือคลังเพลงที่ผมโหลดมา ไว้ทำคลิปนะ เยอะมาก เยอะมากนะ เข้ามา อ่ะ ผมจะเลือกเพลง เอ่อ ที่ผมคิดว่าจะเหมาะกับสถานการณ์นี้สุดละ เพลงนี้ ผมก็จะกดบวก เห็นไหม รูปบวกปุ๊บ มันจะวิ่งมาในวิดีโอเราเลย ลองเล่นดู
สวัสดีครับ Sinkomkrit นะจ๊ะ วันนี้จะมาสอน
เห็นไหม มันเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เสียงเพลงดังมาก กดคำว่าเพลง กดคำว่า มิกเซอร์ คราวนี้ลดเลย ให้ลดเหลือสัก ผมจะใช้ประมาณสัก ยี่สิบห้า ก็พอแล้ว กด ถูกใจตกลง ลองเล่นดู
สวัสดีครับ Sinkomkrit นะจ๊ะ
เห็นไหมเสียงเพลงเบาลงเลย
วันนี้จะมาสอนการตัดต่อวิดีโอ ในมือถือนะครับว่า มันจะง่ายหรือยากนะ จะมาใช้เทคนิคการตัดต่อการใส่เพลงนิดหน่อยนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Sinkomkrit ด้วยนะครับ
อ่า ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่คือเป็นเทคนิคการตัดต่อโคตรง่าย สำหรับมือใหม่ก็ทำได้นะ สมมติตัดต่อเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว อยากจะเอาไฟล์วิดีโอออกทำยังไง กดมุมขวามือสุดเห็นไหม เป็นรูปตัวอักษรขึ้นไปขวามือสุดปุ๊บ อ่า เราจะให้เลือกละ มันจะมีคำว่าให้มาดูที่ว่าความละเอียด มันจะมีคำว่า โฟร์ เค สองหนึ่งหกศูนย์ พี นี่คืออะไร โฟร์ เค โฟร์ เค นี่คือเป็นภาพความละเอียดระดับภาพยนตร์ มันจะละเอียดมาก แต่มันต้องแลกมากับไฟล์ที่หนักมาก กิน กินหลายกิกอะ คือแบบว่าถ้าโทรศัพท์ใครไม่แรง iPhone ใครไม่ โทรศัพท์ใครไม่แรง หรือว่าคอมใครไม่แรง มันจะอัปโหลดช้ามาก ให้เพื่อนๆเลือก แนะนำให้เลือกแค่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี พอนะ คำว่าอัตรา frame rate คืออะไร อัตรา frame rate ก็คือเป็น frame rate ที่วิดีโอเวลามันวิ่งแล้วมันจะ ถ้า frame rate สูง มันจะดู smooth frame rate ต่ำมันจะดูกระตุก แต่ผมแนะนำมือใหม่ให้เอาใช้แค่ สามสิบ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว อ่ะ กดคำว่า export เห็นไหม export ปุ๊บ นี่มันจะ run วิดีโอออกเลย สีส้มๆมันจะวิ่งจนเต็มปุ๊บ วิดีโอก็จะเข้าไปอยู่ใน media โทรศัพท์เราเลยนะ โอเคง่ายๆ สบายๆ จะลองจะลองให้มันเต็มดูกัน ถ้าคนใช้ iPhone อยู่แล้วแล้วตัดต่อนะ ผมบอกว่าโคตรดี แม่งเร็วชิบหาย แบบเร็วมาก จะทำนู่นทำนี่ จะใส่เพลงทำอะไร โอ้โห เร็ว แนะนำเลย คนอยากใช้ก็ใช้ iPhone อ่ารอมันส่งนะ วิ่งเสร็จปุ๊บ อ่า เห็นไหมวิดีโอเราจะขึ้นมาตรงขวามือแล้ว นี่ กดเล่นเลย
สวัสดีครับ Sinkomkrit นะจ๊ะ วันนี้จะมาสอนการตัดต่อวีดีโอในมือถือนะครับว่ามันจะง่ายหรือยากนะ จะมาแชร์เทคนิคการตัดต่อการใส่เพลงนิดหน่อยนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Sinkomkrit ด้วยนะครับ ไปไปดูกันนะครับ
เห็นไหม ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้คือวิดีโอเข้าไปในรูปภาพเราแล้ว ในมีเดียเราแล้วนะ โอเค ไม่มีอะไรมากครับ มาแชร์ประสบการณ์นิดหน่อย โอเคครับ
เป็นไงครับ สบายง่ายๆ ชิวๆเนาะไม่ยาก แค่ไปแบบไปต่อยอดเอาก็สอนแค่นี้ ประมาณนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับ ไปชอบคลิปนี้เร็วไลค์ติดตามที่ Sinkomkrit นะครับ ครับ